เมื่อเช้าไป ร่วมกิจกรรมที่ ปฐมอโศก นะครับ แปดสิบแปด ปี แปด เดือน แปด วัน คุณลุงจำลองศรีเมือง ก็คึกคักดี ไปเจอพี่น้องกองทัพธรรม ที่สนิทชิดเชื้อกันหลายท่าน นะครับหน้าตาไม่เปลี่ยนเลยพี่น้องครับ หลายท่านนี่ ต่อสู้กันมาตั้งแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบสามวัน นะครับ แต่หน้าตาไม่เปลี่ยนมีแต่ทรงผมที่เปลี่ยน มีแต่สีผมเท่านั้นที่เปลี่ยนไป ไปก็ได้ไปเคารพคุณลุงจำลอง นะครับท่านก็ ยิ้มให้ด้วยความที่ เคยชินกันนะครับลุงจำลองเนี่ยบอกพวกเราเรื่องของการอยู่ให้เป็น ชุมนุมให้เป็นอยู่ให้เป็นและอยู่ให้ได้ นี่คือสิ่งสำคัญในการชุมนุมแล้วผมคิดว่าเรามาใช้ได้จนถึงทุกวันนี้ คืออยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์กับสภาพอากาศให้ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันเราผ่านทั้งฝน ผ่านทั้งร้อน ผ่านมาทุกฤดู นะครับเราปรับตัวอยู่ได้ผ่านทั้ง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ผ่านทั้งแก๊สน้ำตาผ่านทั้งระเบิดผ่านมาหมดเลยพี่น้องครับ นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวัน ผ่านสถานการณ์ที่ ไม่ถือว่ายากลำบากแต่ลุงแกบอกว่า เราโดนคดีกันเยอะ แกก็มาบ่นให้ฟังไม่ได้บ่นแกบอกว่าเนี่ยต้องทำใจ นี่คือรางวัลของพวกเราเราลำบากมาขนาดนี้เนี่ย ไม่มีใครทำได้แบบเหมือนเรานะกว่าจะมาเป็นจำเลยได้ขนาดนี้เราต้องลำบากขนาดไหนต้องกินต้องนอนอยู่บนถนนขนาดไหน ผมก็เลยแซวๆแกก็ผมเดินตามลุงจำลองผมก็เลยต้องเป็นจำเลยทันทีเลย <laughs> นี่นี่แซวกันนานแล้วเรื่องนี้ แกพา คือแต่ก่อนเนี่ย ไหนๆก็เล่าเรื่องการชุมนุม คือทุกเช้าผมเนี่ยจะเป็นพิธีกรในช่วงเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้า นะครับช่วงดึกเวรดึกนะครับจะอยู่ทำเนียบหรืออยู่สะพานชมัยมรุเชษฐ์อยู่ที่สะพานมัฆวานอยู่ตรงไหนผมก็จะเป็นพิธีกรในช่วง เที่ยงคืนยาวไปถึงหกโมงเช้า ทุกเช้าเจ็ดโมงเช้าเข้าไปเจอ เข้าไปเจอเพื่อสรุปสถานการณ์ตลอดทั้งคืนให้แกฟัง ว่าเหตุการณ์ คืนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมีอะไรสำคัญบ้างเนื้อหาเป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไง เหมือนแกสอนสอนเราไปในตัว ว่าเราต้องสังเกตสถานการณ์สรุปสถานการณ์ให้เป็นวิเคราะห์สถานการณ์สถานการณ์ให้เป็น พอตอนเช้าเนี่ยเจ็ดโมงผมก็มีหน้าที่ พอเลิกเวทีหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าต้องไปสรุปเหตุการณ์ให้ลุงจำลองฟังเป็นทุกวันตลอดการชุมนุมตั้งแต่เป็นพิธีกรใน พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยมานะครับทุกเช้าก็จะสรุปสถานการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่ให้แกฟัง วันเจ็ดตุลานี้ก็นี่มาเล่าให้พี่น้องฟัง เราไปคืนวันที่หก คือผมเนี่ยออกเวรอย่างที่บอก คืนวันที่ห้าอยู่ถึงเช้าวันที่ห้า ก็เข้าวันที่หก ลุงจำลองขึ้นศาล วันที่หกเราก็ไปเยี่ยมกันก็ยังไม่ได้นอน พอหกเย็น ได้รับข้อความให้รีบมาเวทีพาพี่น้องไปที่ สภา นะครับก็ไม่ได้นอนกันทั้งวันทั้งคืนหลายคืนสองคืน พอถึงเช้าวันที่เจ็ดก็ ระเบิดลง พอระเบิดลงเนี่ย รอบแรกเจ็ดโมงเช้า ผมก็อยู่หน้าเวทีอยู่บนรถเครื่องเสียงอยู่ วิ่งไปดู ไปเห็นละ เห็นพี่น้องหงอกกันควันกัน ชุดแรกนะครับก็ขึ้นมากลับมาเวที พี่น้องตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรกเราก็เพิ่งเจอครั้งแรกสถานการณ์แก๊สน้ำตาที่ ยิงเข้ามาแล้วระเบิดทำให้ ด้วยความโกรธแค้นเราก็หลายท่านก็ขึ้นเวทีโจมตีเจ้าหน้าที่ตำรวจ พี่น้องหลายท่านเดินทางมาสมทบเพิ่มมากขึ้น เสียงดังขึ้นเวทีรถเครื่องเสียง พอเสียงดังขึ้นเจ้าหน้าที่เดินออกมาบอกปีนกำแพงไม่ใช่เดินปีนกำแพงข้ามมา มาบอกคุณพิชิตรบกวนหน่อย เอาเสียงเบาๆลงหน่อยได้ไหมเครื่องเสียงเอาเสียงเบาลงกว่านี้ได้ไหมเราก็ถามทำไมอ่ะ คือช้างมันเครียดพี่โอ้เราก็บอกกูเนี่ยเครียดกว่าช้างอีกตอนเนี้ย <laughs> คือเขายิงกันตูมตามตูมตามมาบอก ใจเย็นหน่อยพี่เอาเสียงลงหน่อย พอช้างมันเครียดช้างมันหงุดหงิดไม่เครียดได้ไงเพราะแก๊สน้ำตาปลิวไป เขายิงตุ้มมันก็ปลิวเข้าไปใส่ช้าง เจ้าหน้าที่ก็แทนที่จะไปบอกห้ามตำรวจห้ามยิงแก๊สน้ำตาบริเวณนี้ มาบอกเราเบาเสียงลงหน่อยช้างเครียดไอ้เราแม่งก็ เราเครียดกว่าช้างซะอีก คือจะเดินลงเวทีก็ไม่ได้เพราะพี่น้องอยู่ข้างหน้าเราบอกพี่น้องอย่าถอยอย่าถอยนู่นน่ะเหลือผมอยู่คนเดียวข้างหน้า พี่น้องครับอย่าถอยอย่าถอยบอกสู้ไม่สู้สู้ แต่สู้เริ่มคำว่าสู้นี่อยู่ข้างหลังละ <laughs> ข้างหน้าผมประชันอยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่สองคน จะลงเวทีก็ไม่ได้ไม่ใช่ฮีโร่อะไรนะ ไอ้ backstage เพื่อนผมเนี่ยชื่อจิ๊บ ชื่อจิ๊บนี่ตัวเขาคล้ายๆพี่แก้วเนี่ยตัวใหญ่กว่าพี่แก้วหน่อย มันไปนั่งปิดบันไดไว้ คือกะจะลงจากเวทีไปเอาน้ำก็ไม่ได้เพราะมันนั่งปิดบันไดไว้ <laughs> ทำให้เราต้องยืนอยู่บนเวทีตลอดอันนี้ความลับที่ใครเอามาเล่าให้ฟัง แต่ก็เป็นสถานการณ์ที่เราผ่านมา วันนี้ไปเจอ พี่น้องกองทัพธรรมหลายท่านซึ่งผ่านสถานการณ์มาด้วยกันก็เลย มาเล่าสู่พี่น้องฟังว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันกว่าจะได้เป็นจำเลยร่วมกับลุงจำลองได้เนี่ยต้องเสี่ยงชีวิตมากขนาดไหน หนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันเป็นบททดสอบว่าการต่อสู้ของพวกเราลุงจำลองบอกว่าอยู่ให้ได้แล้วก็อยู่ให้เป็น เย็นให้พอ เย็นให้พอคือ ใจเราต้องเย็นให้พออากาศจะร้อนแต่ใจเราต้องเย็นให้ได้เย็นให้พอ